เตอร์ถามถึงค่ายเพลงเราตอนนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ายเพลงครับวันนี้เริ่มพาน้องมาออกงานครั้งแรกแล้วก็ในงานคมชัดลึกอวอร์ดนี่แหละก็เดี๋ยวมีโชว์ร่วมกัน
อืม
เหมือนกับว่าตอนนี้จะเริ่มแบบว่าปูทางให้น้องๆแล้วเพราะว่าน้อง3คนที่เราปั้นเนี่ยก็ถือว่าใหม่มากแล้วก็ที่สำคัญปีที่แล้วเราลองผิดลองถูกกันมาแล้วเรารู้แล้วว่าเราควรจะเพิ่มตรงไหนในค่ายเราเราควรจะต้องลงทุนกับอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ก็ตอนนี้ตัวเพลงใหม่ของน้องๆ3คนที่เรากำลังแบบว่าปั้นอยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ฟัง master ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วเหลือแค่รอการเปิดตัวเราหาจังหวะที่ดีที่สุดเราไม่อยากเร่งงานให้มันรีบเกินไปเพราะว่าเราอยากจะเปิดตัวแล้วเราอยากให้น้องน้องๆเขารู้สึกภูมิใจกับผลงานของเขาด้วยแล้วก็อยากให้ตัวผลงานนะมันสำเร็จในระดับหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นก็ อยู่ในขั้นตอนวางแผนอยู่ครับ
อย่างปีนี้วางโปรเจกต์กับโปรเจกต์ใหญ่เลยบ้างครั้งนี้ ปีนี้ภายในปีนี้
ก็ จะมองว่าใหญ่ไหมก็อาจจะใหญ่สำหรับเราแต่ก็อาจจะเล็กสำหรับคนอื่นอะไรเงี้ยครับผมก็เรามองว่าเป็นโปรเจกต์ที่เราตั้งใจทำมากๆเลยแล้วกันครับก็อยากให้มันออกมาดีตามมาตรฐานที่เราตั้งไว้
ตั้งใจปล่อยกี่เพลง
3เพลงครับ
ของน้อง
ของน้องๆหมดเลย
ของเราไม่มีของเรา
ของเราก็รอทางผู้ใหญ่ Star Hunter เนาะเพราะว่าเราก็เหมือนกับเคารพการทำงานเพราะว่าใน part เบื้องหลังเนี่ยเราก็จะรับผิดชอบในส่วนของแค่ Hunter Record เท่านั้นแต่ว่าในส่วนของการเป็นศิลปินหรือดาราของเราเนี่ยเราก็จะ ต้องรับผิดชอบตาม Star Hunter Entertainment อะไรอย่างเงี้ยครับก็มี2 part
ในฐานะรุ่นพี่เราเองสอนน้องยังไงบ้างหรือว่าให้น้อง
โอ้โห สอนน้องเนี่ยจริงๆแล้วผมว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเก่งก็คืออย่างน้องๆทั้งก็คือมีอายุเยอะกว่าผมแต่ขอเรียกน้องๆแล้วกันนะอย่างพี่แบงกี้อะแบบว่าเขาก็
อืม
คือเป็นคนเก่งหมดเลยครับทุกคนแล้วก็น้องๆนี่คือเรื่องฝีมือเรื่อง skill การร้องเพลงเรื่องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะบุคลิกของตัวเขาเราไม่ห่วงเขาอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องรอดูต่อไปว่าพอเขาเจองานที่มันหนักขึ้นเรื่อยๆอ่ะเขาจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์เหมือนเราที่เราทำงานมาระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยผมก็เดี๋ยวรอดูตอนนั้นแล้วก็ค่อยๆปรับกันไปเรื่อยๆครับ
มีอะไรที่มันยากขึ้นกว่าเดิมไหมเตอร์กับการแบบทำเพลง
<laughs> ก็มันทำสองหน้าที่แหละเนาะ
อืม
งานหนึ่งเป็นเบื้องหน้าอีกงานหนึ่งเป็นเบื้องหลังอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าจากที่เราควรจะมีเวลาว่างบ้างอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเราทำงานเหมือน
เบื้องหน้าด้วยเบื้องหลังด้วย
full time ทุกวันอะไรเงี้ยครับ
มันกดดันมากน้อยขนาดไหนคะกับการทำงานเบื้องหลัง
สนุก <laughs> ไม่ได้กดดันนะสนุกเพราะว่าเราเป็นคนชอบคิดงานอยู่แล้วเราเป็นคนชอบแบบว่ามองสร้างงานชอบสร้างศิลปะอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยสนุกเราด้วยแล้วก็ยิ่งงานที่แบบว่ามันยิ่งแบบว่ายากๆเนี่ยเรายิ่งชอบเลยอะไรเงี้ยครับผม
ชอบความท้าทายอย่างนี้เหรอ
สนุกหมายว่าเราก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองด้วยอยากโตขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะชอบทำอะไรแบบนี้มาก
อย่างงานซีรีส์งานแสดงอย่างนี้แล้วเตอร์
ก็โฟกัสครับผมก็ในพอมาเป็น part เบื้องหน้าเนี่ยก็ต้องโฟกัสมากเพราะว่าอย่างปีนี้เองคู่คิมคอปก็มีซีรีส์3เรื่องไม่ว่าก็มีจริงๆเปิดตัวทุกอันแล้วก็มี Close Friend โคตรแฟนมี That's My Candy แล้วก็มี Gen Y ซีซั่น2ก็ถ่ายต่อกันเลยเดี๋ยวเนี่ยหลังจากเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราจะถ่าย3เรื่องต่อClose Friend โคตรแฟนถ่ายจบแล้วแต่หมายถึงว่าเราก็จะถ่าย2เรื่อง ต่อกันไปเลย
โค้ชแฟนโค้ชเฟนโค้ชแฟนนี่คือมีหลายคู่ใช่ไหม
มีหลายคู่ครับผมเป็นของวิวกับ Box Music ครับผมที่เขาทำร่วมกันก็จะมี นักร้องจากค่ายศิลปินจากค่าย Box Music ครับผมมามี6เพลงเนาะแล้วเขาก็จะแบ่งเป็นเรื่องราวของ6คู่อะไรอย่างเงี้ยว่าใครเป็นเรื่องราวไหนก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน
ก็ยังมีโปรเจกต์คู่ตลอดตลอด
โอ้ปีนี้เขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์แบบว่าคู่ไปยาวๆเลยครับผมคู่ยาวเลย
เออ
เรากลัวไหมคะถ้าวันหนึ่งเราแยกคู่ไปเนี่ยกลัวแฟนๆแบบว่าจะไม่อินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ในใจหนึ่งก็แบบว่า เราก็รู้แหละว่าแฟนคลับเขาชอบเขารักเราอะไร ในแบบที่เขาชอบมาตั้งแต่เริ่มแรกอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าพอมันถึงจุดหนึ่งมันจุดอิ่มตัวอะไรเงี้ยผมเราว่าแฟนๆเขาก็คงน่าจะเข้าใจแหละครับผมเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วแต่ละคนเนาะเราก็จะมีสิ่งที่เราชอบของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็เราก็จะมีสิ่งที่เราอยากทำ เป็นแบบเป้าหมายหลักของตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถามว่าเราก็ยังอยู่ค่ายเดียวกันไปตลอดอยู่แล้วมันก็เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วก็ปีนี้เองเราทั้งสองคนก็ตั้งใจกับสิ่งที่เราทำมากๆเรารักแฟนคลับของเราเราอยากตอบแทนแฟนคลับของเราเราคุยกับพี่คิมตลอดว่าแบบว่าเราอยากทำทุกงานที่เป็นคู่ของเราอะออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยแล้วเราก็เราคือดูโอที่ผมรู้สึกว่าการทำงานมันลงตัวมากครับผมเราก็เลยรู้สึกว่า พอถึงมันจุดหนึ่งที่แบบมันจะแบบว่ามันไม่ได้แบบเป็นสายจิ้นแล้วอะไรเงี้ยเราว่าทุกคนก็น่าจะเห็นสิ่งที่พวกเราพยายามตั้งใจทำเพื่อทุกคนมาโดยตลอด
เราแอบกลัวกับกระแสดราม่าไหมคะถ้าเกิดวันนั้นมันมาถึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องพร้อมรับ นะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าในวันหนึ่งเราทำอะไรพลาดในวันหนึ่งเราทำอะไรไม่ดีหรือว่ามันเป็นกระแสด้านลบมาถึงตัวเราเราก็ต้องมองย้อนตัวเองก่อนแหละครับผมว่าเราพลาดจริงหรือเปล่าเราทำสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ดีจริงๆเราก็ต้องยอมรับมันถ้าเราดีแล้วแต่ว่าเขายังมองอยู่มันก็ต้องมีจุดอะไรสักนิดนึงแหละที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้นก็ต้องปรับตัวต้องปรับปรุงกันต่อไปอะไร
ดูเตอร์ค่อนข้างเป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็แบบทุ่มเทให้กับงานนะ
ใช่
แบบตั้งใจที่จะเก็บตังค์ทำอะไรเป็นแบบโปรเจกต์พิเศษให้กับตัวเองหรือให้กับใครหรือให้กับครอบครัวหรือเปล่า
ก็ เราก็อยากทำให้ครอบครัวแหละครับผมก็จริงๆแล้วเป้าหมายเราก็คือครอบครัวแล้วก็ตัวเองนั่นแหละครับผมกับตัวเองก็คือความฝันเราคือเราอยากทำสตูดิโอจริงจังเราอยากไปเรียนต่อต่างประเทศในด้านที่เราสนใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็คือเราก็เหมือนกับเราเลื่อนความฝันของเรามาเรื่อยๆตลอดแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ทิ้งมันนะในการที่แบบเราอยากจะยังไปเรียนต่ออยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กับการที่เราอยากจะเปิดสตูดิโอของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแค่ว่า เราก็รอจังหวะโอกาสถ้าณเวลานี้เรายังทำงานตรงนี้ได้และยังไปต่อได้เรื่อยๆเราก็กอบโกยตรงนี้ไว้ก่อนก็เก็บ เขาเรียกว่าเก็บประสบการณ์ตรงนี้เก็บต้นทุนตรงนี้เก็บกำไรตรงนี้ที่เราได้อะมาไปต่อยอดอนาคตได้ครับ
แต่สิ่งที่ต้องมีให้ได้คือสตูดิโอเป็นของตัวเองเลย
ใช่ครับผมต้องมีให้ได้